สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EVOTECH อีกแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะมานำเสนอตู้ เจบิน สิบห้า นิ้วครับ เป็นขนาดใหม่อะ สูง เจ็ดสิบสาม ลึก ห้าสิบห้า กว้าง ห้าสิบสาม ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ พี วี ซี ตะแกรง พี วี ซี โลโก้ หูจับด้านละหนึ่งครับ แล้วก็มีสเปคอนด้านหลัง สองชิ้น นี่ครับ โดยเนาะ โดยรอบ มีทั้งหมดหกใบครับ ตอนนี้ทำขึ้นมาแค่หกใบเท่านั้น ผมขายโปรโมชั่นครับ จากใบละ หนึ่งพัน บาท ขายโปรโมชั่น ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมเดือน เก้าครับ ใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้น แนะนำให้ซื้อเป็นคู่นะครับ เพราะว่าผมทำแค่หกใบหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เป็นเจบิน เป็นเจบินลิ้นหนึ่งลิ้นนะครับ ลิ้นเดียว มันจะขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นมาเงี้ย นี่ครับ หกใบ กำลังจะขึ้นมาตินครับ อีกสี่ใบครับ ท่านใดที่สนใจมาตินก็รอได้เลยครับ ตอนนี้โปรโมชั่นก็มีลดหลายรายการเลยครับ อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ หรือสั่งทาง Line ก็ได้ สำหรับลูกค้าที่อยากนำสินค้าผมไปขาย หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย ร้านค้าผมก็มีราคาส่งให้นะครับ ราคาพิเศษสำหรับร้านค้าที่อยากจะนำสินค้าไปขาย ผมก็มีราคาจะส่งให้ ราคาพิเศษสำหรับร้านค้า ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ รอชมคลิปหน้าครับ